ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะครับมาคือเก่านะครับ ครับมื้อนี้สวัสดี วันจันทร์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันหวยลาวพัฒนาออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้นะครับ เสียนาดีที่พาพี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับมาตาม ลาวพัฒนา อเวียงจันทน์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับลาวอเวียงจันทน์นะครับมาแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สายวิ่งสายรูดนะครับไม่ควรพลาดนะครับ ครับรอบที่แล้วนะครับของอเวียงจันทน์นะครับเขาแต่เลขวิ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับของอเวียงจันทน์รอบที่แล้วนะครับเขาเลขวิ่งหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาแต่เลขวิ่งสายวิ่งสายวิ่งสายรูดนะครับก็โชคมันกันคือเก่าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบนี้สิมาตัวใดนะครับเช่นอดีสิพาพี่น้องเฮามาตาม ลาวพัฒนาอเวียงจันทน์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเช่นอดีขออนุญาตเขียนสักวันนะครับเพราะว่ามันแดดส่องนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อาจจะสะท้อนสะท้อนแสงตาพี่น้องเฮาก็ได้นะครับ เลยเขียนเราจังค่อยสิโซ่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ครับงวดประจำวันที่ห้านะครับวันจันทร์ที่ห้า ครับเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนา ครับวิ่งลูดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวิ่งลูดห้าตัวเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสายวิ่งสายลูดนะครับลาวพัฒนานะครับ โลโก้ของท่านอาจารย์นะครับเขียนไว้ข้างล่างก็ได้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับลาวอเวียงจันทน์ครับพี่น้อง เอฟ ซี จับคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ห้าสี่ ครับจับคู่ห้าสี่ ห้าสี่ห้าสาม ห้าศูนย์ครับพี่น้อง FC ห้าสี่ห้าสาม ห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ เบิ้ลนะครับพี่น้อง FC มีเบิ้ลพร้อมเด้อพี่น้อง FC เบิ้ลนะครับมี ห้าห้าเม็ดเดียวนะครับ เอาเส้นอดีขีด เส้นไต่ก่อนนะครับพี่น้องที่ค่อยที่เห็นชัดเจน ครับวันจันทร์ที่ห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเอาลืมเขียนโลโก้อาจารย์ใส่นะครับ <coughs> ลาวพัฒนาอเวียงจันทน์ <coughs> ครับทวนไหมครับพี่น้องซี่ ครับวันจันทร์ที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะ ลาวพัฒนานะครับอเวียงจันทน์นะครับวิ่งลูดห้าตัวเดียวนะครับเอามาไม่ไม่หมัดๆครับพี่น้องซี่ ครับจับคู่นะครับมีห้าสี่ห้าสามห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ เอาถามมาเบิ้ลก็คือหาหาครับพี่น้อง FC ถ้ามาเบิ้ลนะครับก็คือหาหานะครับ ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับของอเวียงจันทน์เดี๋ยวเสียนดีหาเบิ้งปะ วานเอาข้อมูลเก่ามาอยู่พี่น้อง FC อเวียงจันทน์อยู่ที่ไหนเนาะหาก่อนครับ อืมเห็นแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ครับเขาตะเลขวิ่งเรียกรูดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับของอเวียงจันทน์รอบที่แล้วนะครับเนาะวิ่งรูดหนึ่งกับแปดนะครับ ชุดจับคู่ของท่านอาจารย์นะครับก็หลุดไปนะครับ เข้าเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ เข้าเลขวิ่งหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยแดดส่องพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้แดด แห้งนะครับ ครับ เขาแต่เลขหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอารอบนี้มาหาตัวเดียวนะครับ มาห้าตัวเดียวนะครับ เอาสายวิ่งสายหลุดก็ขอให้เฮงๆปังๆคือเก่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาห้าตัวเดียวนะครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับ ส่งตัวเลขแนวทาง ข้ามแม่น้ำโขงนะครับมาให้เซียนนาดีได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่า เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับเนาะก็มี เอาไปลุ้นไปเสี่ยงหรือว่าเอาไปเทียบเคียงกับสำนักอื่นอาจารย์อื่นเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ทางช่องเฮาก็นำเสนอให้พี่น้องเฮานะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี <coughs> เอาแคปหน้าจออีกรอบนึงครับ ครับสำหรับคลิปนี้เซียนนาดีก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้า พ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ